อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติอะไรนะครับพี่
ไทรทองครับ
โอ้อุทยานแห่งชาติไทยทองไทรทองนะครับนี่ <laughs> ผีเสื้อนะครับ สวยงามมากครับ โอ้เยอะมากครับผีเสื้อ มันจะมากินแร่ธาตุอยู่ใต้ดินนะครับ นอกจากผีเสื้อแล้วก็จะมีพวก ผึ้งนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาด ตรงทางบริเวณทางเดินนะครับจะปูคอนกรีตแล้วก็จะมีน้ำไหลผ่านนะครับ เพื่อไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ ขับมาแล้วก็ จะลื่นล้มนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอย ทำความสะอาดอยู่ต่อเนื่องนะครับนี่ โอ้เดี๋ยว นี่ ห้างตัวนี้เอาไว้ทำอะไรครับพี่
เออเป็น ประจำค่ายลูกเสือของ นักเรียนครับ แต่ว่ามันเป็นห้างเก่าแล้วครับ
โอ้ตรงนี้จะเป็น ห้างสำหรับ
เข้าค่าย
เข้าค่ายลูกเสือนะครับ นี่จะเป็นห้างเก่าแล้วนะครับนี่ <laughs> โอ้ดูแบบ ดูน่าเล่นมากครับ ใกล้ๆก็จะมีไม้อะไรไม่รู้นะครับผลไม้ เป็นผลไม้ป่านะครับอันนี้เป็นลูกอะไรครับพี่ คล้ายๆกับมะไฟนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับ เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> ครับ นี่ก็จะมีทางเดินขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้โอ้ยน่าขึ้นน่าเที่ยวมากนี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับนี่ทั้งสองฝั่งนะครับคอย อำนวยความสะดวกนะครับ โอ้นี่ไงครับนี่
จะถ่ายมุมนี้ไหมล่ะจะถ่ายให้
นี่เนี่ยครับตรงตรงข้างล่างนี่จะเป็นหมู่บ้านนะครับแต่ว่าหมอก บัง ทัศนียภาพหมดแล้วครับ เอ๊ะเริ่มมาอีกก้อนหนึ่งแล้วนี่ นักท่องเที่ยว ก็ก็จะเอา รั้วนี่แหละครับเป็น ที่ตั้งโทรศัพท์ น่ารักไปอีกแบบนะครับ คุ้มมากครับวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าหมอกนะครับที่ ที่อุทยานแห่งชาติ ไทรไทรทองนะครับนี่ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นป่าสวยงามมากครับแล้วก็จะมีหมอกมีอะไรเสียงจักจั่นอู้สวยงามมากครับนี่อู้จะมีดอกไม้ ดอกไม้ต้นไม้แปลกๆมากครับอยู่ตรงนี้ สวยงามมากนี่ครับก็นี่จะเป็น อะไรนี่ดอกกล้วยไม้ป่านะครับสวยมากนี่ อู้นู่นครับหมอกครับ อู้ นี่หมอกกำลังมาเลยครับนี่ <laughs> สวยงามมากครับอากาศเย็นดีมากครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับโอ้ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะครับ หน้าผาสูงมากครับนี่ ข้างล่างนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะครับแต่ก็ แต่ก็ยังไม่เห็นข้างล่างนะครับเพราะว่า <laughs> หมอกมันมาบังอยู่ครับ สวยงามมากครับนี่จุด จุดนั้นจะเป็นจุดให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ จุดนั้นน่ะจะเป็นนี่นี่ครับ จะให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ สวยงามมากครับ สุดยอด